ช่วงระยะ 2-3 วันนี้นะครับ เมื่อมี ปราชญ์มาแนะนำเรื่องเตาเผาขยะบ้าง เรื่อง เนี่ยครับเรื่อง สมุนไพร เรื่องใบยูคาลิปตัสนี้ที่ผมเอามาจากใน YouTube นะครับ มียายท่านหนึ่ง เอาใบ เอาก้านเอาใบ ยูคาลิปตัสมาปู ลองให้ควายเดินเหยียบย่ำนะครับเอามาปูนอน แล้วแกว่ายุงมันจะไม่กัดหัวควายแกนะครับ ผมก็ทดลองดูครับพี่น้องเราก็ เห็นว่าอะไรดีก็เอาทดลองหมดนะครับ ปรากฏว่าได้ผลจริงๆพี่น้องครับวัวควายนอนกันสบายเลย นะผมก็ให้ สมคิดตัดเอามาพี่น้องตัดเอามาแล้วก็เอามาปูนะวันนั้น นิยมมาก็ให้นิยม ตัดมาอีกเนี่ยตอนนี้เดินในคอกเนี่ยหอมครับมันหอม หอมด้วยกลิ่นยูคาชื่นใจพี่น้องครับแทนที่จะมีกลิ่นขี้วัวขี้ควาย มีกลิ่นยูคาแทนครับ ทำให้สุขภาพเราดีด้วยแล้วก็ยุงก็ไม่เข้ามาวุ่นวายกับสัตว์เลี้ยงเราด้วย พี่น้องนำไปใช้เลยครับนำไปใช้เลยได้ผลครับได้ผลผมขอบอกเลยเราไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยครับ